C-HR สภาพป้ายแดงคันนี้นะครับ สดจัดจริง ๆ นะ วิ่งแค่ สามหมื่น โลนะครับ สำคัญมากเลยนะ ฟรีดาวน์แล้วผ่อนแค่ หมื่นสามพัน ต่อเดือนเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วครับ อ่าสวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นี่เลยครับ ตัวขายดีขายได้ตลอดเลย มากี่คันก็หมดทุกคันนะครับ ก็ตัวนี้ตัวเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เป็น C-HR นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้เป็น Hybrid Premium ตัว Safety Hybrid Premium Safety เลยตัวท็อปสุดนะฮะที่บอกว่าชื่อนี้เนี่ยหลายคนอาจจะงงๆ เพราะตอนแรกที่เปิดตัวตอนปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยเขาจะมีเป็นรุ่น High ตัว Mid นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เขาเปลี่ยนรหัสเป็นตัว HEV นะ ก็คือเป็น Hybrid Electric Vehicle นะครับ รหัสรถ Toyota จะเปลี่ยนเป็น HEV หมดนะครับ แล้วก็ตัวรุ่นย่อยเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดแปด ตัวท็อปสุดเนี่ยจะเรียกว่า หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety นะครับ ชื่อยาวหน่อยหนึ่ง แต่ว่ามันก็มาพร้อมชื่อแหละ คือ Premium นี่คือออปชันเต็มมากนะครับ แล้วก็ Safety นี่คือระบบความปลอดภัยเนี่ยจัดครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ นี่ Radar Cruise ตัวนี้มีมาให้นะ เป็นแบบ Pre-crash นะ คือป้องกันการชนเบรกช่วยเบรกนะให้นะครับ ไอตัวเนี้ยมีมาให้ตัวท็อปนะครับ แล้วก็พวกระบบ safety ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ blind spot ต่างๆเนี่ยอย่างเนี้ยกระจกมองข้างก็จะมีพวก blind spot ต่างๆ มีมาให้นะฮะ อาร์ ที ซี เอ พวกนี้มีมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าอุปกรณ์ safety ก็จัดเต็มค่อนข้างครบเลยนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าออกห้างเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาท ก็ประมาณล้านหนึ่งกลางๆนะครับ เกือบเกือบล้านสองเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นรถเรียกว่าเอ่อเขาเรียกว่า compact suv ที่แบบราคาค่อนข้างเป็นพรีเมียมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยใครหารถตัวนี้อยู่ ผมว่าคุ้มนะ เพราะตัวนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ล่าสุดโมเดลที่ขายอยู่ในโชว์รูมป้ายแดงก็เป็นโมเดลนี้แหละนะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยสวยจัด ต้องบอกเลยสวยจัดจริงๆนะครับ เพราะวิ่งอยู่แค่ สามหมื่น โล สามหมื่น โลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่ง สามหมื่น โล ถ้าเรามองกันจริงๆ ก็คือรถปีหนึ่งเนี่ยวิ่งอยู่ตอนนี้ สอง ปีก็ประมาณวิ่งอยู่ประมาณปีละ หมื่นห้าพัน เจ้าของเดียวสวยจัดนะครับ เนี่ย accessory อะไรก็มาเต็มนะ เนี่ยพวกกันศาสตร์อันนี้แต่งมามีเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมเนี่ยพวกเนี้ยตัวนี้ออปชันเต็มนะ สปอยเลอร์หลัง แล้วก็พวก lip spoiler ตัวนี้มี lip spoiler อยู่ข้างบนฝาท้ายนี่ด้วยนะ เห็นไหมเท่ากับมีสปอยเลอร์สองตัวนะ ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ อย่างเท่เลยนะคือเอามาเนี่ยไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มละรถสวยแล้ว C-HR นี่เป็นรถที่ขับดีมากนะครับตัวนี้ให้ดูอันนึงนี่ ยางใหม่กริบเลยนะตัวนี้เป็นยาง กับแม็กปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็น Dunlop Innersafe ด้วยนะอันนี้ รถประหยัดน้ำมันอยู่แล้วยางช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มด้วย เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนว่ารถคันนี้เนี่ย โม้มาตั้งนานสวยจริงเปล่าเดี๋ยวดูนะครับ นี่ผมให้ดูก่อน นี่ครับอย่างที่เราเห็นนะ ห้องเครื่อง สดจัดเลยนะนี่ น็อตเดิมหมดรถสวยกริบเลยนะอันนี้กริบรถสวยจริงเนี่ย sealer ผมจิกไปนิ่มยังเป็นรอยอยู่เลยนะฮะอันนี้ถือว่าฝาหน้าเดิมรถสวยจริงนะฮะสติ๊กเกอร์ครบหมดนะ แล้วก็ตัวโครงสร้างนะเรามาดูโครงสร้างดูดูด้านในง่ายๆนะครับโครงสร้างสวยนะ น็อตไม่ขยับนะครับแล้วก็ตัวพวก จุด spot ต่างๆเนี่ยเดิมหมดนะ สวยนะฮะ เนี่ยคานด้านผนังข้างเดิมหมดนะฮะ สวยงามมากนะรวมถึงคานหน้าไอ้ตัวนี้เดิมหมดเลยนะ สวยจริงนะครับอันนี้ต้องบอกเลยสวยมากตัวนี้โครงสร้างสวยมากนะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเลย แล้วที่สำคัญตัวนี้เนี่ยได้โครงสร้างตัวถังที่เรียกว่า ที เอ็น จี เอ นะเป็น global platform ตัวใหม่ของ Toyota ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวถังที่เขาพัฒนาขึ้นมาดีนะครับก็คือเรียกว่าทั้งโครงสร้างตัวถังที่แข็งแรงแล้วก็ทนต่อแรงบีบตัวได้ดีมากอันนี้ถือว่า เวลาใช้ทางไกลก็ไม่ต้องไปนั่งกังวลนะครับรถดีจริงๆผมทดลองขับแล้วด้วยนะ ขับดีมากนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันโครงสร้างด้านหลังเป็นไงมั่ง ตัวนี้ฝาท้ายนะครับยังเป็นฝาท้ายแบบเปิดอัตโนมือนะ โอ้ยดูดิให้ดูก่อนเลย โอ้โหถาดมีมาให้ด้วยนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะเนี่ยอันนี้เป็นถาด เรียกว่าติดมากับรถนะครับเขาเรียกว่าลูกเจ้าของรักษามากนะครับเอามาก่อนอื่นจะไปดูนี่มาดูโครงสร้างก่อนโครงสร้างเนี่ยมาดูผนังกันนะครับเนี่ยดูจุด spot สวยนะผนังสวยกริบเลยอ่ะ เนี่ยดูนะฮะนี่หลังคาเขาเป็น two-tone ด้วยนะตัวท็อปเนี่ยแล้วก็ผนังโครงสร้างตัวถังสวย ด้านบนสวยนะฮะ ฝาท้ายอันนี้นะการันตีเลยเดิมหมดจริงๆคุณดูดิเนี่ยผมจิกมาเนี่ย เป็นรอยเลยอ่ะ เรียกว่าฝาท้ายเดิมจริงนะฮะแล้วก็ นี่จุด spot เดิมสวยคันนี้สวยคันนี้ร้อยแต้มให้ร้อยแต้มนะสวยมาก มาดูผนังด้านล่างหน่อย นะรถเก๋งก็ดูผนังด้านล่างนี่อุปกรณ์ครบนะฮะมาพวกอันนี้จะเป็นตัวที่เติมลมยางนะครับ อ่ะให้ดูผนังด้านล่าง สวยไหมสวยเลยอ่ะเนี่ยดูดิ นะฮะ สวยมากนะนี่ดูดิผนัง รอยไม่มีเลยนะฮะรถสวยกริบเลยนะเนียนกริบเลยเหมือนได้รถใหม่อ่ะพูดง่ายๆเหมือนรถใหม่ยังไงอย่างนั้นเลยคันนี้ใครหาอยู่ C-HR นะผมบอกให้ พลาดคันนี้นี่นะโคตรน่าเสียดายเลยนะฮะ เอาละ ตัวนี้ประมาณนี้ด้านนอกเพราะนั้นคะแนนให้ร้อยเต็มได้เลยคันนี้นะครับด้านหน้าด้านหลังสวยเดี๋ยวเรามาดูข้างในออปชั่นดีขนาดไหนนะครับ C-HR โอ้ยเปิดเข้ามาห้องโดยสารต้องบอกก่อน หนังเหนืองนี่เนียนกริบเลยอะ สภาพสวยมากนะครับเดิมๆนี่พวงมาลัยก็เนียนกริบเลยหนังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับแล้วดีไซน์เขาดีนะตัวนี้ผมชอบเบาะเขานะมันโอบกระชับไปถึงไหล่เลยนะครับตรงช่วงเอวก็โอบกระชับดีนะเป็นแบบเหมือนกึ่งกึ่ง bucket seat สวยนะครับแล้วหุ้มหนังจากโรงงานอย่างนี้เลยนะครับ ดีไซน์มันสวย C-HR นี้ต้องยอมรับเลยดีไซน์เขากินขาดเลยนะครับเบาะยังเป็นเบาะปรับมืออยู่นะตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบ smart key นะครับแล้วก็ นี่กดปุ่มเอานะรถไฮบริดอย่างที่เราเห็นนี่สตาร์ทแล้วนะเงียบกริบเลย นะไม่ยินเสียงเครื่องยนต์อ่าเพิ่งจะทำงานนะครับใครหารถประหยัดน้ำมันอยู่นะการันตีเลยว่าเติมน้ำมันทีเดียว เรียกว่าลืมปั๊มน้ำมันไปเลยนะครับตัวนี้นี่ตัวท็อปสุดนะครับภายในก็จะสวยอย่างนี้นะฮะมีจอจอเขาอาจจะเล็กไปนิดนึงนะอันนี้เป็นจอที่พวกเรียกว่าผมเข้า C-HR ทีไรก็จะบอกนะเทคโนโลยีเป็นตัวเหมือน Fortuner นะเป็นจอฟอนต์เฟินอะไรเหมือนกันหมดนะครับ นะฮะแล้วก็มีแอปต่างๆอันเนี้ย เหมือนกันวิธีการใช้คล้ายกันมากแต่จอเขาจะเล็กกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ ออปชันต่างๆมีเต็มนะตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเชื่อมต่อพวกเอ่อ Miracast ตัวนี้ได้นะแล้วก็เชื่อมต่อพวก Android Auto Apple CarPlay ได้หมดอันนี้เจ๋งนะครับนั้น Map ก็ใช้ Google Map ได้นะตัวนี้กล้องถอยมีมาให้นะ ออปชันเต็มนะฮะสบายในครบถ้วนเลยแล้วก็มีตัวนี่ตัวนี้มี Lane Keep ให้ด้วยนะ อาร์ ที ซี เอ Lane Keep นะอย่างที่ผมบอกแล้วก็ระบบป้องกันการชน เตือนการชนนะเตือนการถอยหลังมีครบหมดเลย จัดเต็มจริงๆนะฮะนี่คือรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับถึงจะได้ออปชันประมาณนี้นะแล้วก็ดีไซน์ข้างในเนี่ยผมว่านั่งสบายนี่ตอนนี้ผมนั่งเนี่ยโอบกระชับดีมากนะครับดีไซน์สวยเนี่ยดูการเล่นแดชบอร์ดข้างๆแล้วก็ตัวผนังข้างของแผงประตูเขาเล่นเป็นลวดลายอย่างเงี้ย ดูสวยนะดูสวยมากนะครับแอร์เป็นแอร์ออโต้แยก dual zone มี nanoe ให้ด้วยนะอันนี้ดีมากแล้วเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ใช้งานง่ายตัวนี้ฉลาดมากนะแล้วหรือว่าจะใช้เป็นโหมดต่างๆจะเป็นแบตเตอรี่ใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวก็ได้นะวิ่งได้อยู่หลักสิบกิโลแหละแต่ว่า คือจริงๆรถพวกนี้ใช้เติมน้ำมันแล้วก็ใช้ระบบไฟฟ้าพ่วงจะดีที่สุดนะฮะไฮบริดเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะ เนี่ยระบบช่วยเหลือมีเต็มเลยนะ traction ก็มีมาให้นะครับ อี วี Mode ก็เล่นได้อันเนี้ยเจ๋งมากนะครับครบถ้วนเลยนะฮะ ผมว่า อย่างกับป้ายแดงเลยนะคันนี้ อุปกรณ์ต่างๆค่อนข้างครบแล้วก็สมบูรณ์มากๆเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของประวัติรถคันนิดหนึ่งนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงมั่ง นี่ผมให้ดู รถเนี้ยบจริงนะรถตัวนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้อย่างนี้ผมบอกนะฮะจด สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมปิดชื่อไว้นะเป็นลูกค้านะฮะแล้วก็ เรียกว่า เช่าซื้อกับบริษัท Toyota Leasing อันนี้เรียกว่าก็เป็นรถที่ว่ามือเดียวจริงๆนะครับ เช่าซื้อกับ Toyota Leasing นะครับ ภาษีปี หกหก มีให้เรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องนั่งกังวล ออกรถที่นี่สบายใจได้นะครับ รถที่นี่เราจะรับประกันเรื่องการโอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับ รวมถึงเลขไมล์การันตีนะครับ ไม่มีการกลับไมล์ ไม่มีการกอไมล์เด็ดขาด รับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ประวัติชัดเจนหมด เมื่อกี้เห็นโครงสร้างแล้วสวยนะ คันนี้อาจจะมีจุดหนึ่งที่หลายคนสงสัยคือ พื้นที่ด้านหลังเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน เบาะจะค่อนข้างเตี้ยนิดนึงนะ แต่นั่งสบาย นะครับ หัวเนี่ยต้องบอกเลย เมื่อกี้เข้ามาเกือบชน <laughs> จะมีความเตี้ยของมันอยู่นะ มันจะกึ่งกึ่ง เอส ยู วี แบบสปอร์ตนะครับ แต่ headroom เนี่ยเหลือนะ legroom สบายๆเลย คือนั่งใหญ่โตสบายนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าสบาย นั่งไม่ได้เล็ก แต่เพียงแต่ว่าทัศนวิสัยเนี่ยคือจุดอ่อน นี่คือเห็นไหม ขอบกระจกเนี่ยมันสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนื้อกระจกเนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ย เล็กนิดเดียว เหมือนเขาเรียกอะไร กล่องจดหมายเลย เล็กๆนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ทัศนวิสัยดูว่ามันแคบ แต่จริงๆพื้นที่ข้างในกว้างนะ แต่ดูแล้วมันแคบ มันบีบอะนะ แต่โดยรวมเนี่ยถือว่านั่งสบายนะครับ แล้วก็พวกกระโปรงกระเป๋าอะไรมีมาให้หมดนะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีเขานั่งครบ ผมว่านั่งได้นะ นั่งสบายใช้เป็นรถครอบครัวได้ น่าจะเหมาะวัยรุ่นอะคนที่อาจจะเรียกว่าจริงๆมีลูกก็ใช้ได้ แต่ว่า ส่วนมากคนที่ใช้รถกลุ่มนี้เป็น segment พวกกลุ่มวัยรุ่น หรือคู่แต่งงานใหม่ยังไม่มีลูกนะ แต่โอเคโดยรวมถือว่าดีใช้งานได้ดี เดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ด้านหลังอีกทีดีกว่านะ พื้นที่ห้องเก็บสัมภาระว่าใหญ่โตแค่ไหนนะ เมื่อเปิดไว้อยู่อย่างนี้นะ เขาจะออกแนวแบบเหมือน สปอร์ต เอส ยู วี นะ แล้วก็ข้างหลังเนี่ยพับได้นี่เห็นไหม ถ้าดูจากพื้นที่ด้านหลังเข้ามา จะรู้ว่ามันใหญ่โตเลยนะครับ คือถ้าใครคิดว่า นี่ อยากจะขนข้าวขนของเยอะหน่อย พับเบาะลงมา หูพื้นที่เก็บสัมภาระเบอร์เริ่มเลย ของยาวๆก็เก็บได้นะ โดยรวมถือว่าดีมากนะครับ รถคันนี้ก็ค่อนข้างอเนกประสงค์ และใช้งานได้จริงนะครับ เอาละ มาดูสุดท้าย ราคาคุ้มไหมสำหรับรถคันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ รถคันนี้ออกห้าง หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เนี่ย ออปชั่นเต็มแบบนี้นะ ออกห้างไปก็น่าเสียดายตังค์นะ ถ้าแบบเราซื้อรถมือสองแล้วประหยัดไม่ได้เนี่ย ตัวนี้ประหยัดไปเยอะครับ นี่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท save ไป สองแสน กว่าแน่นอนนะครับ นั้นตัวนี้ save ไปถึงได้ สองแสน กว่าบาทแล้ว ผมว่าคุ้มนะครับ สองแสนสอง สองแสนสาม เนี่ยคุณประหยัดไปแล้ว แล้วคุณได้รถสภาพแบบนี้ อันนี้ตัวนี้ warranty ห้างเนี่ยห้าปีแสนห้าเหลืออยู่นะครับ แน่นอน เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยใช้ได้ยาวๆเลยไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยนอกเหนือจากจะประหยัดตรงนี้แล้วเนี่ยผมบอกก่อนแล้วว่าแคมเปญพิเศษใช้กับรถคันนี้ได้นะครับ ของธนาคาร ที ดี บี เดือนนี้นะวันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้เท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับรถคันนี้ สองจุดเก้าเก้า แปดสี่งวดตลอดสัญญานะครับดังนั้นคุณลูกค้าเนี่ยผ่อนสบายๆเลยคันนี้เดือนหนึ่งหมื่นสามฟรีดาวน์แน่นอนนะตัวนี้ยศจัดได้เต็มๆเลยแปดเก้าเก้าเนี่ยนะครับผมการันตีเลยนะว่า หมื่นสามพัน เนี่ยคุณฟรีดาวน์ได้ดีออกดีกว่าออกรถป้ายแดงแน่นอนนะครับเพราะตัวนี้ดอกเบี้ยเนี่ยพิเศษอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับก็ ถ้าคุณลูกค้ามองหารถที่เรียกว่าผ่อนอยู่ประมาณ แปดแสน นะได้ได้รถไซส์กลางนะแต่ตัวนี้ได้รถที่แบบเป็น เอส ยู วี แล้วก็น่าใช้มาก ประวัติดีโครงสร้างดีแล้วก็ที่สำคัญวิ่งน้อยด้วยนะครับประวัติตียังเหลือมาดูคันนี้ครับรีบเข้ามาดูกันนะครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะติดตามรถสวยๆเข้ามาทุกวันครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ